สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
แม่แม่ชอบให้บอสบ่นให้ฟังบ่นแล้วคิดไปด้วยมันเป็นวิทยาทานอย่าง <laughs> ทำงานบ่มีคนเป็นแขนเป็นขาให้หัวหน้าแห่งเมื่อยครับ มัน มันจะเรียกว่าไงฮะ มันน้อยมาก มันหนึ่งในหมื่นหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านนะ ที่จะหาคนที่จะ มาไว้ใจกัน อ่าทุกๆอย่างมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินน่ะการทำงานน่ะมันมันรวมถึงในทุกๆมิติ อ่า อร่อยไหมครับ อร่อยครับแซ่บอยู่ครับผม ขอบคุณมากเลยพี่ยศกิจ มันนี่กับคุ้มแก่อุปกรณ์ชุดเพื่อให้เก็บได้ง่าย เลยบ่ได้ขึ้นเพลงโชว์ น้ำกับหัวก็ได้อาบบางหัน <coughs> เหลือพี่เบอร์คนเดียวยังไม่ได้ไปเจอครับผม กำลังใจนะคะ เป็นคนที่ชอบดูน้องบอยไลฟ์สด ป้าสามพันห้าร้อยคน สิบ่ได้เอาโทรศัพท์ออกไปให้เบิ่งหน้าเวทีเลยบ่ ยศกิจมีคนถามอีกแล้ว ว่าอยู่ไหน บ่เคยเข้ากลุ่มปิดพึ่งเขาเบิ่งเปิดวงปีที่เก้าครั้งแรกสนุกมากค่ะแสงสีเสียงอลังการมาก นั่นแหละครับ ผมคิดว่ามันคงจะไม่มากจนเกินไปนะครับ ในแต่ละรอบร้อยกว่าบาท กับการที่แบบ เอ่อได้ชมผลงานแล้วก็ได้มีความสุขไปนำกัน ที่สำคัญคือมันได้สนับสนุนกัน เจอกันที่พังโคนวันที่สิบเก้าครับผม มีคิวงานตลาดรังสิตไหมคะอยู่รังสิตจ้า ติดตามที่เพจนะครับ เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยเลยนะครับคิวงานจะอยู่ตรงนั้นเลยเซฟไปด้วยเด้อ ใครไปโอ้โหทุเรียนกองวางเหนื่อยไหมครับคนเก่ง นี่แหละบางทีเราก็ไม่อยากเป็นคนเก่งเนี่ยเพราะว่าคำว่าเก่งเนี่ยมันไม่ได้หยุด คำว่าเก่งเนี่ย มันบ่ได้อยู่ซื่อๆมันอยู่นิ่งไม่ได้เพราะว่าคำว่าเก่งนี่แหละบางทีก็ไม่อยากเป็นคนเก่ง บาง เวลาบางโมเมนต์ก็ไม่อยากเป็นคนเก่งบางเทื่อก็ได้ แต่ก็ในความที่เราเป็นผู้นำเนาะมันปฏิเสธอะไรไม่ได้ บางอย่างมันพูดไม่ได้บางอย่างมันทำไม่ได้ มันได้แต่ อืม จังสิ <laughs> ไลค์หน่อยค่ะเหมาอยู่แล้วค่ะขอบคุณครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะสำหรับใครจะเหมานะครับก็เหมาชมทั้งเดือนเนี่ยสามร้อยสามสิบห้าบาทนะครับก็มีของของใจเกินร้อยสามรอบของแอนอรดีสามรอบเลยนะครับเราจะเอาเข้าไป ไปไลฟ์ในกลุ่มนะครับมันจะมีทั้งหมดสาม อี พี นะฮะ เนี่ยสาม อี พี เราก็จะ นี่แหละ ใส่เข้าไปในสาม อี พี นี่แหละนะครับ กระถือ อี พี ละเจ็ดสิบกว่าบาทเนาะแม่นบ่หกสิบกว่าบาทอืม นะฮะเหมาไปเลยครับสามร้อยสามสิบห้าบาทหรือถ้าใครไม่พร้อมแบบเงินไม่ถึงเงี้ยก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสำหรับ อี พี แรกก็คือวันที่สิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะฮะเอ้ยวันที่สิบตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ อืม มันธรรมดาทุกบริบททุกอาชีพทุกอะไรมันไม่มีอะไรโรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกครับทุกคน มันยากมันง่ายแตกต่างกัน ในความยากมันก็มีความง่ายในในในความยากมันก็ต้องมีความสุขความสำเร็จปะปนกันอยู่ตรงนั้นแหละ มันบ่มีอย่างขอบจักรวาลหรือสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างหรอก นะครับมันไม่ได้โชคร้ายหรือโชคดีไปซะทุกอย่างตอนนี้เห็นไหมฮะติดตามข่าวน้ำท่วมเชียงใหม่นะครับแม่ผมอยู่อ่า เปิดโรงงานบิวอินนะครับบริษัทบิวอิน บี เค Home อยู่ที่เชียงใหม่แถวบ้านแพะ แม่น้อย อิสรีนะครับ บริษัทบักไงรับ บิวอินงานแบบรัก พวกโรงแรม ใหญ่ๆบ้านหลังราคาแบบ มูลค่าสามสิบสี่สิบล้านขึ้นนะ คิดดูว่าโรงงานโกดังลูกน้องเยอะขนาดไหน ตอนนี้ก็คือเอาอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเครื่องจักรจมน้ำนะครับบ้านขนาดบ้านผมพาแอนไปตอนนั้นเนาะถ้าใครติดตามช่วงที่อยู่เชียงใหม่ก็จะเห็นอยู่ บ้านเนี่ยคือบ้านยกสูงจากพื้นพื้นทั่วไปนี่ เมตร ยี่สิบ ท่วมแล้วก็ท่วมเลยตัวบ้านไปอีกถึงหน้าอกเออแล้วรถรถเบนซ์รถอีหยังรถอีหยังคือเอาไปบ่ได้เลยมื้อนี้ก็โทรให้กำลังใจแม่อยู่ นะครับรถเบนซ์ป้าแล้วก็รถ เอ่ออีหยังของแม่รถรถคันใหญ่ๆอ่ะ ทีบิวเออ รถทีบิวคันใหญ่ๆนะครับ คือตอนแรกคิดว่าเอาเอามาจอดไปหม่องที่สูงที่สุดของของบ้านล่ะคิดว่ามันสิท่วมบ่ถึงแต่เอาไปเอามามันท่วม ตัดสินใจจะขับออกไปตอนนั้นก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันท่วมท่วมรอบไว้หมดแล้ว ขับไปกับบ่ได้เออจำเป็นเนี่ยต้องปล่อยมันท่วมตอนนี้คือน้ำท่วมมิดหลังคารถรถเล็กอะครับ พวกรถบรรทุกรถส่งของอะไรก็ท่วมหมดเลย น้ำมันมาไวมากซึ่งจริงๆมันก็ท่วมไปสองรอบแล้วแต่มันมันไม่ได้ถึงขนาดนี้ท่วมเข้าไปฮอดบ้านก็ถึงแค่แบบขาแข็งยังสินะครับที่มันมาสองรอบก่อนช่วงเดือนสองเดือนที่แล้วแต่ว่ารอบนี้คือหนักเลย นะครับก็ให้กำลังใจแม่อยู่แล้วก็ทุกๆคนที่ที่ประสบอุทกภัยนะครับ เจอน้ำท่วม นะฮะบริษัทแม่ก็คือแบบ บ่อยากใช้คำว่าจริงแต่คือเครื่องจักรใช้ไม่ได้เลยไม้พวกไม้ที่เอามาทำ built-in ก็คือพังแล้วก็เละหมดเลยนะครับนี่ก็คือเป็นแบบ นี่แหละมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปหรอกยังอะไร ผม ผมมีอันนี้มาแนะนำ แต่ว่า ไม่ได้เขาไม่ได้จ้างรีวิวนะแต่ว่าอันนี้คือพี่หนิงพี่แดงซื้อมาให้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะเปปเปอร์มินต์นะครับ จากสหรัฐอเมริกา เอออันหยด ไปกับน้ำดื่มมันจะเป็นแบบเหมือนกับ โฆษณาเกินจริงปะนี่ ผมไม่รู้นะว่าซื้อที่ไหนไม่ได้โฆษณาอ่ะไม่ไม่ได้แบบ ไอ้นี่แต่ว่าเราเราหยดไปกับน้ำมันจะทำให้แบบ บำรุงร่างกายระบบ ทุกๆระบบ แค่แค่นี้นะฮะสองหยด หอมที่กินกับชงน้ำร้อนก็ได้หยดใส่น้ำร้อนก็ได้ ภาคเหนือปีนี้โอ๊ยเบิ่งข่อยเป็นบ้าบ่ เอานี่มาหมุนใส่นี่ เอาสี่สี่พันอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาไปให้เบิ่งหน้าเวทีเด้อ สิเอาไปให้เบิ่งหน้าเวทีเด้อครับ ตอนนี้ทั้งบ้านแฟนแล้วก็บ้าน เอ บี ก็ส่งกำลังใจรวบรวมพลไพร่พลทั้งหลาย <laughs> พลทหารทั้งหลายรวบรวมกองพลทั้งหลาย ประชากรทั้งหลายแบบระดมทำอะไรให้ในช่วง on tour นะครับบอยเห็นอยู่แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมเสียวให้ไปเบิ้งทั้งข่างเด้อเพราะผมสิได้ใส่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปหาลูกแต่ว่าผมจะไปเคลียร์ธุระที่วัดก่อน นะครับกลับนนท์แสดงก่อนแล้วก็จะเอารถกลับไปจอดรถ รถบีเอ็มกลับไปจอดที่ที่บ้าน อาจารย์ พอครับ ไปไล่ข้างหน้าให้แน่ ถือวิสาสาใส่ท่านผอได้บ่ บ่มีผู้ใดแหม่ ไล่ช่วงผมช่วงผมจบกันลงมาโหลดได้บ่อาจารย์มีเวลาบ่
ได้ครับ
มีผู้สาวบ่มื้อนี้
โอ้โห
บ่ว่างบ่มีผู้สาวบ่
ว่างอยู่ครับบ่มีครับบ่มีผู้ใดครับมา
อ้ายไปไล่หน้าหันอันนี้มีขาตั้งบ่ ยืมของสาวแน่นก็ได้
เดี๋ยวผมไปเยี่ยมให้ หัวหน้าไปแต่งตัว
เออผมสิแต่งตัวแล้ว
ครับเดี๋ยวไปจัดการนะ
ไปไป ฝากไปน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผอเด้อครับ ฝากกล้องไปน้ำผอพี่พีทยืมขาตั้งกล้องให้ผอเนี่ยเราสิไปไล่ให้ ไปไล่หน้าห้านเบิ่งจักหน่อย
มันมันกลับกล้องมังใด กลับกล้องมังใด
นี่เด้
โอเค
นี่โอเคโอปิดแฟลชก็ได้ครับ แม่ออกไปดูข้างนอกเหรอ แม่ออกไปดูข้างนอกเหรอครับ
พอบ้านพออีกแล้ว
โอเค กลับกล้องมองนี้เด้อ
ครับ
โอเค
ครับหัวหน้าไปแต่งตัวครับ
ไล่
สวัสดีครับ ตา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เบิ่งคนรอเหรอครับเบิ่งคนผู้ให้ครับ เปลี่ยนกล้องแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวช่วงขนาดกันจะพายางออกไปข้างนอกนะครับ มันเอาแซงไหนพี่วิทย์ จังไหนอ๋อนี่บ่ยืดออกสิบ่ อ่าสิพาไป อะไร สิพาไปไลฟ์สด ขอบคุณหลายๆครับผม หัวหน้าเผาบ้านละหนึ่งครับเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เขาอยู่ทางข้างๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะพา อันช่วงหัวหน้าขึ้นกับสิพาเดินไปข้างหน้านะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาใส่ขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เอาใส่ขาตั้งกล้องจากสักครู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวอีกจังหน่อยกับที่พายางไปหน้าเวทีนะครับตอนนี้เฮา เบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำความเข้าใจกับขาตั้งกล้องก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับแอดมินจำเป็นมาแล้วครับแอดมินจำเป็นครับ ลำแรกผมทำความเข้าใจกับขาตั้งกล้องก่อนนะครับ ชึบชึบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณครับคุณแม่ทัศนพร สวัสดีทุกท่านด้วยครับ <laughs> ทักทายกันทุกท่านครับ ไล่ช่วงหัวหน้าแล้วกันที่ขออนุญาตเดินทางกลับครับมือนั่งได้ไปโรงเรียนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับป้าทักทายกันหลายเถี่ยสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวหัวหน้าแต่งตัวจักบาทก่อนนะครับหัวหน้าแต่งตัวแล้วผมกับสีผ้า ย่างไป หน้าเวทีนะครับในช่วงนี้เฮาเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับ ห้ามแบตหมดช่วงบอลนะครับ <laughs> จะพยายามนะครับ <laughs> อันนี้ที่บุรีรัมย์นะครับก็จะพาดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ
อยู่ในงานลูกงานหลานนี่ล่ะ
เดี๋ยวช่วงหัวหน้าผมก็จะพา ดูตั้งแต่ช่วงหัวหน้าแต่งตัวเลยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่พี่น้องแฟนคลับของ บุรีรัมย์ตอนนี้ครับณขณะนี้ที่บุรีรัมย์ครับ เบิ่งดูพี่น้อง สดจากบุรีรัมย์เบิ่งแฟนคลับมาล่อหัวหน้าบอยศิริชัยครับพี่น้อง
เออ
แบบหลายแห้งแบบหลายแห้งครับ
ขายของก็พอดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยพี่หนิง
มันจะเป็นอยากเป็นข่าวของเขา
สวัสดีทุกท่านนะครับ
มันจะเป็นบูชาปีเสียปีเสียอย่าง
เบิ่งแฟนครับบุรีรัมย์มาให้กำลังใจด้วยพี่น้องเบิ่งดู
เขาวัดเขาว่าทำบุญทำทาน
ครับผม
นี่มันค่อยจะได้บุญ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเป็นแอดมินจำเป็นนะครับวันนี้ครับ แอดมินมือใหม่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆระหว่างที่หัวหน้าบอยแต่งโตนะครับแต่งหน้าอยู่นะครับ
ก็อีเปียกคุบปากเลยอืม เรื่องนี้บุญเนี่ยมันอยู่กับจิตใจของคนเฮาเฮา
ขอให้วิกแตกนะครับครับผม
เข้าใจว่า
ตอนนี้ทั้งหน้าห้านหลายแห้งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้ครับ
เป็นอย่าง
หน้าเวทีคือคนหลายครับ คนหลาย
อีเสียอีเนี่ยคุณตั้งแต่
โรงเรียนยังโรงเรียนเด็กปิดแล้วครับแต่ว่าแต่ว่าคุณครูยังต้องไปปฏิบัติหน้าราชการอยู่นะครับ
เอาไอ้มึงได้ไหมออกทำ
ขอบคุณนะครับถือโอกาสเป็นแอดมินเพจของเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับ
มีเรื่องมันจะไปวัดก็สองเทียร์ก็ต่อเอามันจะไปหาที่ไหนไปสีไปนั่น
อันนี้เห็นเรื่องบรรยากาศของช่วงตลกนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเวทีผมก็จะย่างออกไปนะครับ ไล่ให้พี่น้องเบิ้งมื่อนี้ถือโอกาสขออนุญาตเป็นแอดมินจำเป็น เด็กเด็กปิดแล้วครับแต่ว่าคุณครูยังต้องปฏิบัติงานถึงวันที่สิบครับ ผมเองก็ต้องกลับไปปฏิบัติราชการพรุ่งนี้ครับผม เมื่ออื่นสิบ่ได้ไปสกลน้ำครับแต่ว่า สิได้นำไปมืออุดรครับผม ปิดเทอมแล้วก็ลุยลุยต่อครับ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ
มีผัวติเอามีผัว
บุรีรัมย์
ผัวมันก็เพราะฉะนั้นอีนี่ได้ผัวไหนตายผัวนั้นมันเป็นคนกินผัว
หลายด้วยครับนี่ ข้างในนี้ประมาณสองพันกว่าคนแล้วล่ะครับ สอบถามจากหน้าห้องบัตรนะครับ
ลูกหลานมันมีบ่ ล่าสุดผัวตายเพราะต้องผัวสองมือเอาผัวไม่ได้ผัว
ปัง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 วิกแตกขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งตั้งแต่ช่วงหัวหน้าบอยแต่งตัวออกมาเลยนะครับ
จะโคตรจะโคตรแท้เว้าขวัญคนน่ะ มึงเอาหัวกลางหัวหลังไปหยัง
บรรยากาศสดนี่คือบนเวทีของพวกเรานะครับเบิ่งไกลๆกับงามนะครับเบิ่งไกลๆกับงามคือกันครับ
กระทั่งให้มุกคือมาพิมพ์ใส่
ข่อยว่าอย่าเว้าอย่าเว้ามันเขา
สดจากบุรีรัมย์ครับสวัสดีทักทายทุกท่านเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
ผู้ใดก่อน
เขาซื่อๆบ่หูจักก้มเขาวัดเขาบ้านที่หลังซ้ำเอาตังหากับเอาหัวเด็กน้อย
อีกสักครู่หนึ่งเป็นช่วง โชว์ของหัวหน้าบอยนะครับ เมื่อนี่
แค่ไปได้ยินไปเครียดนี่ใหญ่
เธอ หัวหน้าบอยเป็นแอดมินจำเป็นครับ
อ่า
เจ้าผู้นี้
มันว่าขวัญ
เออมันเอาพื้นเจ้า
มันบ่ได้เว้าพื้น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันความจริง
สวัสดีครับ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 
นี่นะ ได้ผัวหลายคนมันหลายหมกหลายตา
อ๋อน่ารักมากค่ะรอจบจอนครับครับครับ
เออเอาขวนมาหาเนี่ยมันเจ็บมันปวดตีกำหนดมันแห้งเปียกแห้งมันตีกำลังขั้นกับผู้ใหญ่บ้าน
โอเคครับ ของผมเด็กปิดตั้งแต่วันที่สี่แล้วครับแต่ว่าคุณครูยังต้องไปลงเวลาถึงวันที่สิบนะครับให้มันครบนะครับ
ตีกับผัวกับข้าโคตรข้าพอ ผู้เมื่อเล็กน้อยหุ่มบึนบึนมาเลี้ยงกู มันมาสูดูของ
โอ้ไหลแห้งพี่น้องข้างนอกกันไหลนะครับตอนนี้ครับ
อย่าง